สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนการลบบัญชี Gmail แบบถาวรนะครับ บัญชี Gmail แบบถาวรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามี Gmail หลาย ๆ อันนะครับ ที่เราไม่ใช้เราจะลบทิ้ง ถึงแม้จะมี YouTube อยู่ในนั้นเราก็ลบออกได้นะครับ มี Facebook เราก็ลบออกได้นะครับ วิธีการลบ Gmail แบบถาวรพี่จะเข้าไปดูนะครับอันนี้พี่จะยกตัวอย่างนะครับ พี่จะยกตัวอย่าง อันนี้คือบัญชีบัญชีของพี่นะครับนี่ครับคือบัญชีของพี่มีสองอันนะครับ นี่นะครับพี่ก็จะลบบัญชีนี้ออกนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาที่ Gmail เลยครับ ให้เราเข้ามาที่ Gmail ของเรานะครับ นี่ครับเป็น Gmail ของพี่นะ อันนี้เป็นอันนี้เป็น Gmail ของพี่นะครับ สมมติอันนี้เป็น Gmail ของพี่นะครับ จะลบออกในการซิงค์ของโทรศัพท์เราด้วยนะครับ บางคนอาจจะลบออกไม่เป็นนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนทั้งสองอย่างนะครับ ลบ Gmail ถาวรกับลบ Gmail ในโทรศัพท์นะครับ อันดับแรกให้เข้ามาตรงข้างบนขวาสุดนะครับ แล้วกดการจัดการ Google นะครับ กดจัดการ Google เสร็จเขาก็จะโหลดมาหน้านี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่า รอสักพักหนึ่งเข้ามาหน้านี้เสร็จ ให้เรากดเลื่อนนะครับ มีครับไม่เห็นไหมครับ มันจะมีเลื่อนข้างบนนี้ครับ เราเลื่อนมาตรงที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลความเป็นส่วนตัวนะครับ เราก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาอันท้ายสุดเลยนะ ท้ายสุดแล้วเราจะเห็นครับ เห็นไหมครับที่ที่เป็นรูปถังขยะกาวงกลมครับ เป็นรูปมือต้องห้ามนะครับ ลบบัญชี Google นะครับ เรากดเราเข้าไปเลยครับ ลบบัญชี Google นะครับ อ่า เรากดลบบัญชี Google ไปเลยนะครับ รอสักพักนะครับ อ่าเขาก็จะให้เราใส่รหัส Gmail วันนี้นะครับ Gmail วันนี้นะครับ รหัส Gmail ที่เราจะลบนะครับ ลบถาวรนะครับ อันนี้ย้ำว่าคือการลบถาวรนะครับ ลบถาวรก็คือจะลบออกจากระบบไปเลยนะครับ จะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ ก็อ่าตอนนี้พี่ก็ได้ใส่รหัสไปเรียกที่เรียบร้อยนะครับ พี่จะใส่รหัสแล้วพี่ก็จะยืนยันนะครับ เอารหัสไม่ถูกต้องรอใหม่แป๊บนึงนะอ่าพี่ก็ใส่รหัสใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่กดไปเลยครับ กดไปเลยนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้นมาของ YouTube ของอะไรด้วยนะครับ ที่เรามีบัญชีล็อกอินอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะกดยืนยันการลบบัญชีอันนี้ให้เรากดขีดอันนี้ครับ ขีดนี้ใช่ใช่ฉันยอมรับ ต้องการต้องการลบนะครับ ขีดอันนี้สองอันนะครับ เรากดไปเลยนะครับสองอันนะครับนี่ครับ กดสองอันเสร็จแล้วถ้าเราจะลบจริงๆ ให้เรากดนี่แหละครับ กดสำเร็จไปเลยนะครับถ้ากดสำเร็จไปก็มันจะขึ้นหน้านี้มาครับ นี่ครับ บัญชี ลบบัญชี Google และข้อมูลทั้งหมดแล้ว หากลบบัญชี Google โดยไม่ตั้งใจ คุณต้องการกู้คืน ให้เรากดกู้คืนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกดกู้คืนนะครับ ให้เรากดออกไปเลยนะครับ ออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับ ให้เราเลื่อนอย่างนี้ไปเลยนะครับ เลื่อนกดออกไปเลยนะครับ กดออกจาก กดออกจากหน้านี้เสร็จแล้ว ก็เราก็จะมาดูใน YouTube เรานะครับ เราก็จะมาดูใน YouTube เรานะครับนี่ครับ ก็อันนี้ที่พี่ล็อกอินไว้ตะกี้นะเขาให้ลงชื่อใช้ใหม่นะนี่นะเขาให้ลงชื่อใช้ใหม่นะอ่าเขาให้ลงชื่อใช้ใหม่นะครับ นี่ครับมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ให้เราลงชื่อใช้ใหม่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดอย่างนี้มันจะให้เราลงชื่อใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็การจะเอาบัญชีตรงนี้ออกจากโทรศัพท์ของเราก็ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับ กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนมานะครับ มันจะเขียนเราจะเห็นไหมครับ ผู้ใช้บัญชีครับ เรากดไปที่ที่ผู้ใช้บัญชีเลยครับ แล้วให้กดไปตรงที่คำว่า Google นะครับ กดไปทำคำว่า Google แล้วให้ให้เราเข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วมันจะมีทางขวามือนะครับ เข้าไปตรงอีเมลตะกี้ที่เราลบครับ กดเข้าไปแล้วกดขวามือนะครับ กดขวามือให้เรากดนำออกนะครับ นำออกจากบัญชีนะครับ มันก็จะเอานำออกไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันครับ มาดูใน มาดูใน YouTube ครับ นี่ครับ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นแล้วนะ มันก็จะหายไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตะกี้มันยังขึ้นอยู่นะครับ มันก็จะหายไปจากโทรศัพท์เราเลยนะครับ มันหายไปจากโทรศัพท์เราแล้วนะครับ อ่า มาดูใน Gmail นะครับ ใน Gmail จะจะมีอยู่ไหม ใน Gmail ว่าจะมีอยู่ไหมครับ มาดูใน Gmail นะครับ มาดูใน Gmail นะครับ Gmail ช้านะครับ มาดูใน Gmail ครับ อ่า ใน Gmail ก็ออกไปแล้วนะครับ ใน Gmail ก็หายไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็วิธีการลบ Gmail แบบถาวร แล้วก็ลบออกจากโทรศัพท์แบบถาวรนะครับ ก็ถ้าใครก็สามารถทำตามได้นะครับ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ